เก็บอาการ
มันไส้จริงเลยนะ ช่วยกันทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะ
มันก็แย่อยู่แล้วแหละ พี่น้องของฉันฉันไม่ชอบให้เธอมาทำร้ายพี่น้องของฉันอยู่แล้วแหละ
แต่จริต
ตั้งแต่เด็กยันโตเลย เด็กเป็นยังไงก็โตก็มาเป็นเด็กยัน
ก็เหมือนเราเด็กยังไงแล้วก็โตมาเป็นอย่างนั้น
มึงด่ากูอ่ะ
เปล่ามันเป็นเปิดเผยธรรมชาติไงเพื่อน
ถูกต้อง
มาขวางทางทำไม
จะมาขวางทางวันนี้เขาจะเตือนให้เธอได้รู้ว่า
มาเตือนอะไร
ที่หลังนะ ถ้าเธอจะทำอะไรเนี่ยก็ทำให้มันเนียนๆซะหน่อย อย่าทำให้คนอื่นเขาจับได้ แล้วก็มันก็ช่วยไม่ได้จำไว้นะ ครั้งนี้นะ ถือว่าแคล้วคลาด แต่ถ้าเจอฉันอีกต่อไปแล้วก็จะได้รู้ว่าฤทธิ์อีสมชายมันเป็นยังไง
นิสัยไม่ดี ปากแบะแล้วยังขี้ฉายอีกนะเธอ ฝากไว้ก่อนนะ
ไม่จะมาเอาคืนน่ะนึกว่ากลัวหรือไงฮะโธ่ไม่แน่จริงนี่หว่าใส่ไม่จะสนใจเลย เจออีกแล้ว
ดัด
อะไร พูดอะไร
ดัด
ดัดอะไร
ดัสกรมั้ง ฉันดูบอลบ่อยไงชอบดัสกร
แบะ
เป็นถึงพระหลานหลวงนะสิ
แบะก็แบะ ตาก็โต
ทำไม
นี่ตาหรือไข่ห่านเนี่ย
ทำไม ฮะ กูแปะเป็นหัวหน้ามึงหรือเปล่าฮะ
เฮ้ย ทำไมไม่สู้คนเนี่ยโธ่ทีกูน่ะสู้จังเลย ทีผู้หญิงไม่สู้
พูดเป็นเล่นนะบิ๊กนะ
เดี๋ยว
มีอะไรอรชุน
พระหลานหลวงอัญชัน <laughs> มีเวลาว่างมากหรือไงฮะ ถึงไปยุ่งเรื่องคนโน้นคนนี้เขาทำไมเป็นคนที่ช่างฟ้องแบบนี้เนี่ยฮะ
ฉันไม่ได้ฟ้องนะ ก็มันไม่ดีไม่งาม ก็ตักเตือนไปเรื่องธรรมดา มันผิดตรงไหน
อิจฉาขี้ฉาไง
อ๋อ
ฉันไม่ได้อิจฉานะ
ไม่ดีไม่งาม
ใช่
เลยไปฟ้อง นี่ ฉันว่าเธอมาไม่ทันเขามากกว่า
นี่ จะมากเกินไปแล้วนะ
นี่
นี่นี่
บอกตรงๆนะ
ทำไมวะ
สวยแต่ไม่อยากได้หรอก
เอ้า สวยทำไมไม่อยากได้อะ
เอ้า อยากแล้วไม่ได้ อยากทำส้นตีนอะไรเรา
อ๋อ เลยไม่อยากได้
อยากอยากแล้วได้กูอยากไปนานแล้ว
เฮ้ยแต่อย่าไปยุ่งเลย นะ นี่ ฉันบอกเลยนะขอเตือนไว้เลย
ทำไม ทำไม
เวลาที่เธอว่างๆนะไม่มีอะไรทำใช่ไหม
อืม
ไปโรงพยาบาลเลย
ไปทำอะไร
ไปเย็บปากไปตัดหูไปเย็บตาให้ตีลงนิดนึงนะ
โอ้
อีแบะอีหูกา อีตาบอด
หน้าตามล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทิ่มตากู
เฮ้ย
บอดไม่ได้
จะมากกันไปหน้าละชน ว่าแต่คนอื่นเขาพี่ตัวเองแหละอิจฉาพี่รักชาติ โถเอ้ย ไม่มีใครรัก ทุเรศนิสัยอย่างนี้ตั้งแต่เด็กจนโตเลยนะ
เหมือนกันแหละ คงจะสวยแต่รูปจูบไม่หอมนะสิ
อืมจูบไม่หอม
เออ
ปาก ปากดีเหรอ
อุ้ย ไม่ต้องรุนแรงด้วย
ไม่รู้เลยอยากปากดี
ตบหน้าฉันเลยเหรอ กูเข้าเองไม่ต้องผลัก
มันไส้
จะตบท่านให้ฟันหลุดที่ชอบมาพูด
เอาด้วย เหรอ
เราลือ
เบลโดนแล้วโดนแล้ว
แล้วแต่
เฮ้ยมึงจับมุมดิ
จะสั่งสอนด้วยมือ
เจ็บแล้วเนี่ย
เพราะท่านมันดื้อมันดัน
โอ้โห
มาพูดด่าว่าจาหยาบมาจ้วงกับผู้หญิงทำตัวเป็นข้างเป็นลิง
ร้อนจีเลย
ไม่มีสิ่งสร้างสรรค์ฉันตบเพื่อตอน
โอ้ย
อรชุนที่ชอบมาวนรายวัน
ดูซิว่ากี่นิ้วเนี่ย ยอมไม่ได้ว่ะ
มากไปแล้วนะ โอ้ยสวย ที่ดาสาวชาววังมาส่งเสียงดัง ยืนด่า
ไอ้ชุนเตะเตะเตะ
ผู้หญิง
ผู้หญิงก็ไม่สู้ดิ
เธอนี้เป็นตัวปัญหา
มาว่าฉันได้ยังไง
มาพูดจาหุนหัน
ปากดี
มาส่งเสียงดังช่างฟ้อง เธอคงเรียกร้องความรัก เธอต้องเป็นหญิงอกหัก เพราะถูกความรักทำหัน หากรักคนอื่น นี่มันบุญอรชุน มันยังว่า
ไอ้ลอกแรก
เรื่องที่รักชาติ ให้ปล่อยวางมารักฉันบ้าง อย่าหวั่น
ยอมแพ้
ที่จะไม่ทำ
ไปไกลๆเลยไม่ชอบ
ให้ช้ำคอขอ จงไปดอก
อ่าโดนแล้ว
อัญชัน
โดนแล้ว
เออฝากแป๊บนึงจริงจังมากเลยนะ
เอาอีกข้างไหม
จริงจังมากเลยนะ
กูว่าถอดอีกข้างออกเถอะ
ขอไปเลย
ถอดไปเลย
มา
โอ้ย
ไหวไหม
โอ้โหตาหลุดสองข้างเลย โอ้โห โอ้โห โอ้โหแบกของขึ้นเว้ยมา
เอาเลย
อืมหนักตรงไหนวะเนี่ย
กูว่าหนักหูอ่ะ
องค์หญิงองค์หญิงเพคะองค์หญิง.